New Mutants New Mutants และนี่คือตัว และอีกหนึ่งตัวกับ BAF Warlock จากช่อง thetonhero เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยว่ามันสวยขนาดไหนครับ ฮ่า ฮ่า นี่ความบ้าคลั่งจงบังเกิดนะครับผมงอห่อมาอย่างดีเลยนะครับผมก่อนอื่นเราต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ What's up guy Cool man มาด้วยความเต็มเปี่ยมของพลังเพราะเราได้สะสม comic ที่เป็น X-Men ที่เรารักสักทีนะครับผมกับวันนี้นี่ครับเป็น BAF อดัมวอร์ร็อกนะครับผมไม่ใช่อดัมวอร์ร็อกอดัมวอร์ร็อกมันคือตัวร้ายของ Guardians of the Galaxy Oh my god ชื่อ Warlock นะครับถ้าชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยพี่ต้นจำจำได้เล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตนิดนึงก่อนนะครับว่าชื่อเต็มของ Warlock นั้นคืออะไรนี่พี่ต้นขออนุญาตเปิดนิดนึงนะครับเขามีชื่อนะครับผมชื่อจริงๆเลยคือ Warlock นะครับเป็น public ที่กำเนิดมาจาก Marvel Comic ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ท่านผู้ชมนะครับและที่สำคัญเลยคนที่วาดเนี่ยคือคริสแคมอนส์นะครับแล้วก็บิลสกิเลนวิสนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสปีชีส์ของเขาเนี่ยเป็นเทคโนโลยี Mutants นะครับผมแล้วก็เกิดเนี่ยเฮ้ย Place of Origin พี่ต้นมีความรู้สึกว่าชื่อนี้อ่านยากมากน่าจะเป็นเคียฟนะครับน่าจะเป็นเคียฟแล้วก็อยู่ในทีม Mutant นะครับผมแล้วก็เป็น X Factor นะครับและที่สำคัญเลยคือเขามีความสามารถคือเจ๋งมากเป็นเทคโนโลยี Organics นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดพลังชีวิตหรือพลังด้านเทคโนโลยีนะครับและก็ความเจ็บปวดออกจากร่างกายได้โคตรเจ๋งนะครับและที่สำคัญคือเป็นเหมือนกับ ร่างกายเนี่ยเป็นของมีคมท่านผู้ชมสามารถมองและนึกถึงเป็นของมีคมได้นี่คือเจ๋งมากใครสนใจลองไปตามหาพวกประวัติแบบนี้ได้นะไม่ว่าจะเป็น Necros Malefice เองพี่ต้นแนะนำนะครับช่องดีๆเลยหรือว่าจะเป็น Shartimus Prime ช่องที่เป็นไอดอลพี่ต้น Daredevil สิบเอ็ด นะครับ Review Sport The Proof นะครับผมหรือช่อง thetonhero นี่เองนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะไปแกะกันนะครับว่าใน BAF พวกนี้เนี่ยเขามีส่วนประกอบอะไรมาให้บ้างมาพี่ต้นไม่คัดวันนี้พี่ต้นแกะให้ดูเลยนะครับแกะกันให้เห็นชัดๆไปเลยนะครับว่าพี่ต้นได้มาจากที่นะครับบอกเลยพี่ต้นได้มาจากร้านของพี่เดชสุทัศน์นะครับผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะยังมีเหลืออยู่บางตัวนะครับท่านผู้ชมคนใดที่กำลังตามหา BAF rare ๆแบบนี้ลองติดต่อคุณเดชสุทัศน์หรือพี่เดชสุทัศน์ได้เลยนะครับ Hobby Game นะครับ by ณเดชนะลองติดต่อได้เลยพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ไว้ให้นะครับ ท้ายคลิปเลยนะครับผม นะสองวันที่ผ่านมาก็เป็นเอ่อลิงก์ของพี่พี่แบงค์พานุพันธ์นะครับผมก็ลองไปดูได้นะครับวันนี้ก็เป็นพี่ต้นแนะนำในส่วนของร้านของพี่เดชสุทัศน์ละกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครสนใจจะลองตามหาจากกลุ่มของ Marvel ก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะครับเราอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะโปรโมทนะครับให้ทุกๆคนเลยพี่ต้นยินดีเสมอนะครับผมอยากจะช่วยโปรโมทสินค้าให้นะครับร้านค้าให้เลยนะครับนี่จะเป็นแขนนะครับ นี่นะครับใครที่ได้ดูตัวที่เป็นรูปภาพพี่ต้นละบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ลงไปให้ดูนะพี่ต้นมีความรู้สึกว่า ของพี่ต้นเข้าอ่ะของ X-Men เยอะมากนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ให้ดูนะครับผมและตอนนี้ใครที่สนใจสินค้าดีๆพี่ต้นแนะนำอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือเอ่อพี่พี่โอนะครับพงษ์นรินทร์นะครับผมพงษ์นรินทร์ breathe ที่แปลว่า breathe ที่แปลว่าหายใจอ่ะเดี๋ยวพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ให้เหมือนกันนะครับลองไปดูได้นะพี่ต้นก็ เหมือนกับว่าเขามีสินค้าดีๆเยอะเลยนะครับเน่นะครับผมเน่แล้วก็มือข้างนี้โอ้ my god สุดยอดนะครับผมเดี๋ยวให้พี่เบ๋โฟกัสมาให้ท่านผู้ชมได้ดูครับเน่ตัวสุดท้ายของทีมเน่ New Mutant นะครับเดี๋ยวพอมีหนังเข้าพี่ต้นยกไปถ่ายรูปด้วยเลยเน่นี่คือ Bar Rocks นะครับผมสิ่งที่ได้มาคือขาสองข้างนะครับท่านผู้ชมนะพี่เบ๋บอกว่าไม่ต้องยกขึ้นให้ชี้ได้เลยนะครับข้างขวาและข้างซ้ายนะครับผมแล้วก็ body ตรงลำตัวนะครับเห็นไหมนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ body มือช่างช่วงขวานะครับแล้วก็ขามือซ้ายนะครับตรงนี้เองนะพี่ต้นมีความสงสัยว่าตอนแรกนึกว่ามันขาดไม่ใช่นะท่านผู้ชมมันเป็นแบบนี้เป็นเหมือนท่อนะครับผมพี่ต้นรู้สึกว่ามันสวยนะครับสวยใช้ได้เลยนะครับอันต่อมาที่พี่ต้นชอบก็คือตัวนี้ มือเปลี่ยนอันนี้ มือเปลี่ยนแบบสว่านคือสวยมากแล้วก็มีภาษาแบบประหลาดประหลาดเนี่ยไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะเนี่ยเป็นภาษาแบบประหลาดประหลาดอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมหน้าแล้วก็หน้าหน้าคือแบบ fulfill มากอ่ะดูเหมือนจะเป็นแบบเหมือนแบบช็อกโลกอ้าอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็สวยนะพี่ต้นคิดว่าสวยเลยนะครับผมถือว่าทำออกมาเป็นเป็นกลิ่นของยางโพลีพอพรีนนะครับผมชัดๆแต่ที่สิ่งสำคัญเลยคือมันทำตัวผมได้แข็งมากพี่ต้นว่าตรงนี้น่าจะเป็นยางข้างในแบบตันหน่อยๆแต่ไม่ได้ตันมากนะแล้วก็ทำอย่างนี้เขาเรียกลงสีเหมือนเป็นสี steel แบบเป็นสีเหล็กแบบปกติเลยนะครับผมเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับเดี๋ยวให้พี่เบ๋ลองปรับมุมกล้องนิดนึงก่อนพี่ต้นจะประกอบ figure ตัวนี้ออกมาเป็น build a figure กันครับมาเลยครับผมอันดับแรกเลยครับน่าจะเห็นมุมกล้องใช่ไหมครับเห็นไหมถ้าพี่ต้นประกอบนะครับผมโอเคนะครับเริ่มกันจากที่นี่เลยพี่ต้นจะใส่ขาก่อนนะครับขาตัวนี้เขียนอย่างชัดเจนว่า แอล สอง นะครับ leg number two เพราะว่า แอล หนึ่ง อยู่ข้างนี้นี่ แอล หนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับวิธีการใส่ก็คือพี่ต้นแนะนำให้ยืดขาเงี้ยมาก่อนนะครับแล้วก็สวมเข้าไปอย่างนี้เลย อืมนะครับโอ้โหเอาสักแขนพี่ต้นเป็นตะคริวเลยอ้าตะคริวขึ้นยาตะคริว อ้า โอ้ ปวดแขนเลยครับท่านผู้ชมนะครับแขนข้างขวานะขาข้างขวาก็จะมีเขียนว่า อาร์ สอง เพราะตรงนี้จะเขียนว่า อาร์ หนึ่ง นะครับโอเคแต่ถ้าเป็น R สยามนั่นคือจ๊ะนะครับผมเย้ย อ๋อตะคริวขึ้นโอ้ยตะคริวขึ้นนะครับนี่สวยสวยเฮ้ยสูงเหมือนกันนะตอนแรกคิดว่าไม่สูงนะเฮ้ยสูงมากๆท่านผู้ชม แต่คราวนี้เขาจัดท่ายังไงวะพี่ต้นมีความรู้สึกว่า มันยืนยังไงอะ เนี่ย งงอะ อ๋อมันต้องงี้ นี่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 ได้แล้วนี่ เดี๋ยวนิดนึงนะนี่ มันเหมือนขาคนพิการเลยอะ โอ้ยขามันงองแงงมากเลยท่านผู้ชม หรือพี่ต้นสวมไม่สนิทก็สนิทแล้วนะ ใส่ถูกปะเนี่ย เนี่ย คิดว่าน่าจะได้แล้วแหละ นี่ คิดว่าน่าจะได้แล้วแหละครับ อืมนะครับช่วงลำตัวมาแล้วพี่ต้นว่ามันน่าจะงองแงงอะขามันแบบ มันหลวมนะครับท่านผู้ชมนะ ด้วยความเป็นบาร์ฟแหละแล้วตัวมันสูงเนาะด้วยการถ่ายเทน้ำหนักนะครับผม ถ้าพี่ต้นลองยืนอย่างนี้ล่ะ อ่ะลองจัดขานิดนึงเนาะให้ขาเขาเอียงหน่อยๆอย่างนี้แล้วกันเนาะเนี่ยครับ น่าจะได้อยู่เนาะถ้าขาเขาเอียงอย่างนี้ อ่ะนะครับต่อไปเป็นแขนนะครับผมแขนพี่ต้นก็กดตรงนี้ลงนิดนึงนะครับ เอนี่ข้างนี้ โหแขนนี้แม่งโคตรแน่นท่านผู้ชม แน่นโคตรๆนะครับก็สวมเข้ามาตรงเบ้านี้นะครับอ่านะครับ เฮ้ยขาข้างนี้ใช้ไม่ได้เลยท่านผู้ชมคือหลวมมากอ่ะ โอ้ยตายแล้ว โอ้ยเสียใจอ่ะ อืม ลองดูสักหน่อยอ่ะได้แล้ว แล้วก็แขนข้างนี้นะครับเป็นข้างซ้ายนะครับนี่อย่างนี้สวมเข้าไปอย่างนี้ ฮึบนี่ เห็นไหมครับ แล้วก็จะปล่อยท่อมาอย่างนี้นึกถึงอะไรว่านึกถึงอโพคาลิปเลยอ่ะท่านผู้ชม โอ้ยขามันหลวมมากอ่ะขาข้างนี้มันหลวมมากสงสัยพี่ต้นต้องไปทำศัลยกรรมให้มันซะหน่อยแล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครที่มี figure หลวมๆนะพี่ต้นแนะนำก็ร้านแก้หลวมนะครับน้ำยาแก้หลวมนะครับน้ำยาแก้หลวมคือพี่ต้นไม่ได้อะไรหรอกอยากโฆษณาให้ทุกคนแหละครับนะพี่ต้นอยากให้ทุกคนมีความสุขขายของมีความสุขนะครับผมน้ำยาแก้หลวมของกิกกี้นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะเน่ มาแล้วครับอืม โหยืนยากมากเลยครับท่านผู้ชม ไม่รู้จะต้องจัดขายังไงดีเนี่ยนะแล้วพี่ต้นจะนี่ครับ นี่เห็นไหมเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนี่ BAF Warlock นะครับผมแต่ขานี่แบบแม่งสุดตีนจริงท่านผู้ชมต้องขอโทษด้วยนะครับคือแบบ มันคือหลวมมากอ่ะแล้วมันก็แบบ มันมีความรู้สึกว่ามันยืนแล้วแบบมันไม่ใช่ธรรมชาติของขาท่านผู้ชมแล้วก็ พี่ต้นว่าพี่ต้นไม่น่าจะใส่ผิดนะเนี่ยเห็นนะ ดูดิ เนี่ย แล้วก็มีความรู้สึกว่าขามันตึงไม่เท่ากันเว้ยท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยครับ ไม่รู้สินะพี่ต้นมีความรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นนะ เอาเป็นว่าพี่ต้นก็รีวิวตามที่พี่ต้นมี figure แล้วกันนะครับผมเพราะว่า ก็ตามหามาค่อนข้างลำบากลำบนพอสมควรนะครับ โอเคนี่ครับผมเรียบร้อยครับ Warlock นี่ ถึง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 อ๋อเจอแล้วนี่มันใส่รูตรงนี้โถเอ้ยหาตั้งนานนี่ครับ นี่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 โอ้โหหาตั้งนานเดี๋ยวขอดูก่อนนะนี่นี่นี่เจอแล้วโอ้โหกว่าจะเจอท่านผู้ชม คือลำบากลำบนทุ่มเท ทุ่มเทให้เธอทุกอย่าง อืมยัดเข้าไป โอเคข้างนี้เรียบร้อยครับต่อไปข้างนี้ครับ พี่ต้นก็หาตั้งนานนี่ครับมันเป็นเหมือนท่อนี่ได้แล้ว ว้าเฮ้ยสวยเลยพอมีอย่างนี้สวยขึ้นมาทันที นี่แต่ขา โอ้ยเซ็งเว้ย แม่งยืนไม่ได้ น่าโมโห เอ้า เรียบร้อยครับท่านผู้ชมนี่ ว้าถึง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  ถึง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 ว้าให้พี่เบสซูมเข้ามาอีกรอบนะครับดูที่หน้านะครับว้าวเห็นไหมครับฟินมากๆเลยนะครับคือพี่ต้นว่าสีมันสวยนะแล้วเดี๋ยวพี่ต้นจะค่อยเปลี่ยนมือนี้ให้ดูนะครับเริ่มกันเลยนะครับจุดขยับนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับหัวก้มลงได้นะครับผมแล้วก็เงยได้นะครับเหมือนแบบเขาเรียกตรงนี้เขาเรียกทรงผมเหมือนชาว afro หรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นทรงผม dreadlock นะครับผมแล้วก็แขนนะครับยกขึ้นมานะครับก็คือจุดขยับถือว่าใช้ได้แต่ก็ยกสุดไม่ได้นะครับเพราะว่าติดตรงนี้นี่นี่ติดสายท่อด้านหลังนะท่านผู้ชมนะครับนี่แล้วก็ส่วนต่อมานะครับตรงแขนตรงนี้นะครับเป็น double joint หรือเปล่าอ่าเป็น double joint นะครับถ้าเราจะขยับ double joint เราต้องจับท่อนนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นแบบนี้ double joint เห็นไหมเพราะไม่งั้นเนี่ยท่อตรงนี้ขาดนะครับแล้วก็ส่วนต่อมาที่พี่ต้นชอบอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้มี bicep นะท่านผู้ชมนี่ bicep เห็นไหมนี่ bicep นะครับใช้ได้ใช้ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวยุบขุบแขนลงนิดนึงก่อนเดี๋ยวท่อขาดนะท่านผู้ชมหลังนั้นนะครับช่วงตัวนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบนี่ครับท่านผู้ชมนี่หมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับเป็น body ใต้ราวนมนะครับผมหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับช่วงตรงเอวนะครับไม่มีจุดขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เป็นแข็งแข็งทื่อๆนะครับขานะครับผมยกขึ้นมาได้ประมาณสัก พอสมควรประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ องศาแต่ขาหลวมเพราะท่อนนี้หนักมากนี่ท่านผู้ชมท่อนนี้คือหนักมากนะครับตรงนี้คือขยับได้สามร้อยหกสิบนะครับผมช่วงขาเป็น ball joint แต่ไม่ได้อิสระนะแล้วก็ข้อต่อตรงนี้เป็น double joint นะครับนี่ครับเป็น double joint ที่ความความสวยพี่เบ๋ลองซูมตรงนี้นะครับนี่ความสวยขึ้นเหมือนตรงนี้เห็นไหมเป็นเหมือนเขาเอาสกรูมาใส่แต่ไม่ใช่นะไม่ใช่สกรูมันคือ accessory ที่เหมือนกับว่าเป็น part ที่ทำให้มันรู้สึกสวยแต่จริงๆมันคือชิ้นเนี้ยชิ้นเนี้ยคือฉีดด้วยกันนะครับผมเป็นเรซินชนิดเดียวกันนะครับโพลีโพรพิลีนฉีดพร้อมกันส่วนขานะครับตรงนี้นะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับผมแต่คราวนี้ต้องค่อยๆขยับนะหมุนได้แล้วก็ข้อต่อขยับขึ้นลงได้นะครับผมถือว่าในมุมของ figure เนี่ยตัวเนี้ยข้อเสียมีอย่างเดียวคือ ยืนยาก นะครับยืนยากที่สุดในประวัติศาสตร์ของพี่ต้นสะสม figure มาเลย ยืนโคตรยากนะครับแล้วก็ figure นี่คือหนักโคตรๆนะครับแล้วแล้วยืนดูดิขามันเหมือนขาคนเปรี้ยนะครับเนี่ยพี่ต้นว่าตรงช่วงข้อต่อตรงนี้มันน่าจะมีปัญหานะครับจุดขยับตรงขาเนี่ยแล้วพี่ต้นขอลองหมุนอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับน่าจะมีปัญหานะครับข้อมือก็ถือว่าใช้ได้นะข้อมือถือว่าสวยเนี่ย เนี่ยครับพอเรายืนอย่างนี้ใช่ป่ะมันยืนไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับต้องค่อยๆจัดนิดนึงเนี่ยอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้อยู่นะครับก็ค่อยๆจัดขาเนี่ยนะพอเราจัดเงี้ยขามันจะแบะเนี่ยท่านผู้ชมพี่ต้นมีความรู้สึกว่าข้างเนี้ยมันมันไม่สมเหตุสมผลเว้ย นี่ท่านผู้ชมโอเคถ้ายืนอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับ อ่ะเนี่ยครับมันเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวต้องดัดแขนเข้ามานิดนึงก่อนอ่ะคราวนี้พี่ต้นจะลองเปลี่ยนมือให้นะครับเปลี่ยนมือให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าพอเปลี่ยนแล้วจะเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวพี่ต้นลองดัดตรงนี้นิดนึงอ่ะโอเคคราวนี้เปลี่ยนมือคือเราจะเปลี่ยนข้างนี้นะครับ ก็ค่อยๆดึงออกมานะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวสว่านตรงนี้เข้าไปนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับพี่ต้นบอกแล้วไงว่าตัวนี้มันจะมีความสามารถคือ ability คือเวลาเขามีความคิดหรือความอ่านอะไรเขาจะสามารถแปลงตัวความคิดของเขาให้เป็นอาวุธได้ท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้ยตายแล้วมันจะหลวมอะไรขนาดนี้เนี่ย มันพอเวลามันเล่น figure แล้วมันหลวมมันน่าหงุดหงิดอะท่านผู้ชม มันน่าหงุดหงิดมากๆจริงๆนะ นี่โอเค นี่ครับ แล้วมันก็ยืนไม่ได้อะพอมันหลวมท่านผู้ชมนี่ครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวพี่ต้นจะเอามาใส่ในทีมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตเก็บนี้ไว้ก่อนนะครับคราวนี้เรามาดูนะครับในทีมแล้วก็เดี๋ยวจะ ramp up ให้ฟังกันนะครับเย้ สามตัวสามวันสาม character สาม category สามความฟินกับ New Mutant พอยืนครบทีมแล้วโคตรจ้าบโคตรเท่โคตรอวยโคตรฟิน บอกเลยว่าของมันต้องอวย เอาเซเอาเซเดี๋ยวพี่ต้นจะพามารับชม category ที่พี่ต้นจะรีวิวก็คือเรื่องของการ ramp up เอาเซ พูดไปจัดท่า figure ไปเพราะว่า ตอนนี้คือแบบชอบ ชอบการจัด action action figure อย่างหนึ่งคือที่เป็นงาน comic อ่ะพอจัดอย่างที่พี่ต้นแจ้งให้ทราบตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนอะ week ที่เอ่อหลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพี่ต้นมีความรู้สึกว่าการจัด figure หรือการจัด ตัว comics เนี่ยให้มันแบบมีลักษณะของอัตลักษณ์ของการ จุดขยับหรือว่าแม้กระทั่งการให้มันเป็น star action แบบเนี้ยมันมีความรู้สึกว่ามันสวยขึ้นเยอะเลยจริงๆท่านผู้ชม คราวนี้เองเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสตัวนี้ก่อนเลยก็คือตัวที่เป็น Warlock นะครับผมเป็น BAF Build a Figure จาก Collection ที่เป็น X-Men Wave ที่ สอง ต่อจาก Jungle Nuts ที่จะมี wave Cyclops นะครับมีตัวที่เป็น Wolverine แก่นะครับผมแล้วก็มี Colossus นะครับแล้วก็มีตัวอื่นเยอะเลยนะครับแล้วก็มีพวกอะไรเต็มเลยนะครับถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดเนาะก็คือตัวนี้เองเนี่ยพี่ต้นจะแยกออกเป็นสี่ category นะครับผม category แรกคือ texture detail นะครับ articulation นะครับ appearance แล้วก็บทสรุปภาพรวมและการตามหา เริ่มแรกนะครับผมเรื่องของ texture detail ตรงนี้ต้องยอมรับว่ายังไม่ต้องพูดถึงเลยว่าโมนเป็นยังไง หรือว่าการฉีดเรซินแบบไหน เอาเนี้ยเอาไป สิบ คะแนนเต็มก่อนเลย คือรูปร่างหน้าตา ลักษณะท่าทางทั้งหมดคือมันสวยด้วยความเป็น figure ที่ตัวใหญ่และ ดูนะครับ รูปร่างทรวดทรง มันคือการลงทุนหน้าโมนการผลิตนะครับ ที่ค่อนข้างใช้กรรมวิธีเรื่องของ อี ดี เอ็ม Wire Cut นะครับ Tooling ในการทำ ซี เอ็น ซี เพื่อกลึงให้หน้าเหล็ก มันมีผิวแบบนี้นะครับผม นี่คือ สิบ คะแนนเต็ม ส่วนต่อมาครับท่านผู้ชมคือเรื่องของ articulation หรือจุดขยับตามหลักวิศวกรรม ergonomic ตรงนี้ต้องเรียนให้ทราบว่า อ๋อคือเสียใจมากๆนะผู้ชมคือขามันหลวมมากอ่ะ แล้วคือตัวมันหนักมากหัวหนักขาหลวมแขนหนัก แล้วตัว body มันแบบแคบอ่ะคือป้องมันเล็กอ่ะจุดขยับมันดีนะ ขยับได้เยอะ จุดขยับแน่นบางส่วน แต่ขา ขาคือท่อนขามันหนักแล้วมันหลวมข้างซ้ายจุดขยับมันเลยยืนไม่อยู่ ความ stable ความ balance มันเลยไม่มี ตัวนี้ขอโทษจริงนะท่านผู้ชม คือใครที่รักจุดขยับตัวนี้พี่ต้นต้องขอโทษจริงนะพี่ต้นให้ได้แค่แปดจริง คือโกรธมากจริงท่านผู้ชมนะครับ ส่วนสุดท้ายเลยคือเรื่องของ appearance appearance ตัวนี้ไม่มีอะไรมาก ลงสีง่ายๆ เป็นสี blood แบบเขาเรียกว่าเปื้อป้ายเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาสีทองมาป้ายอ่ะแบบให้มันเป็นเหมือนกับเราป้ายเขาเรียกว่าเราลงสีทองดูแบบให้มันเหมือนลักษณะแบบเป็นผิวดำๆรมดำนิดๆเหมือนเหล็กแบบออกในคล้าย copper เหล็กสีทองหน่อยๆนะครับผมแต่คราวนี้สิ่งที่มันสวยเลยคือหน้า หน้าเนี่ยคือลงมาได้สวยมากท่านผู้ชม คือพอพี่ต้นไป search พวก figure search หรือว่าตัวละครอ่ะ เนี่ยมันแจ่มแมวมากเนี่ย มันเหมือนเลยท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมครับนะครับลองดูในวิกิพีเดียได้นะครับท่านผู้ชมคือสวยมากๆพี่ต้นยอมรับเลยว่างาน New Mutant นี่สุดยอดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมนะครับเมื่อกี้เรื่องงานสีเนี่ยเอาไปเก้านะโดยภาพรวมสกอร์สิบ แปด เก้าเนี่ยถ้าหารเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณเก้าคะแนนเต็มเก้าคะแนนเต็มเก้าคะแนนเต็มขอยืมคำของพี่โกติมานิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นใครนะครับที่กำลังติดตามคลิปพี่ต้นอยู่สนใจ figure ดีๆแบบนี้เมื่อสองวันก่อนนะครับเป็นพี่แบงค์วันนี้พี่ต้นแนะนำร้านนี้เลยพี่เดชสุทัศน์ Hobby Game by ณเดชน์นะครับมี figure ตัวนี้น่าจะยังพอมีเหลืออยู่นะครับลองขออนุญาตทักไปสอบถามได้เลยพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ใน end screen ให้นะครับแล้วก็จะไปแชร์ไว้ที่ใต้โพสต์นะครับที่เป็นใต้ description เพราะฉะนั้นน้องๆคนใดสนใจลองไปดูได้เลยเก้าคะแนนสวยๆแบบนี้ต้องตามหาแหละสามคอลเลคชันแบบนี้สี่ตัวห้าตัวแบบนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ thetonhero Channel ต้องขออนุญาตร่ำลากันไปก่อนนะครับผมวันนี้ใช้การ์ดใน memory เยอะมากเลยนะครับต้องขออภัยด้วยถ้าคลิปค่อนข้างนานนะครับอยากให้ทุกคนมีความสุขสนุกและได้ความรู้และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมเข้ามาติดตามพี่ต้นในเพจ Facebook ได้นะครับเร็วๆนี้ หนึ่งแสน sub จะมีการแจกเสื้อพร้อมกิจกรรมพร้อมของรางวัลนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะเอาของรางวัลมากองบนโต๊ะนี้ให้ดูและทุกคนจะฟินและอินไปพร้อมพี่ต้นครับสำหรับวันนี้ thetonhero Channel ต้องขออนุญาตร่ำลาไปก่อนครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับ What's up guy cool man I love you bye bye.